มาค่ะ มาเริ่มท่าแรกไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ ท่าที่หนึ่งของเรานะจ๊ะ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่อุปกรณ์นะคะ ก็คือยกตัวขึ้นมา เราจะเล่นเป็นส่วนของเอวนะคะจะจะผลพลอยได้นิดนึงนะคะ เป็นช่วงของต้นขาด้านข้างนะคะ อ่ะ ยกตัวขึ้นเราจะทำสองเวอร์ชันค่ะ เป็นเวอร์ชันสำหรับง่ายกับยากนะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่เริ่ม advance คือยกตัวขึ้นมาเลยนะคะ เอามือยันไว้ที่พื้น แล้วก็ยกแบบว่าไม่ให้สะโพกเราติดพื้นนะคะ นะ แล้วก็เอาเข่ายันไว้นิดนึง นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ถีบขึ้นไป ถีบขึ้นไป ถีบขึ้นไปแรงๆเลยนะคะ ได้ลืมจังหวะนี้เขม่าท้องมากๆนะคะ มันจะโดนมากๆเลยนะคะ โดนเอวของเรานั่นเองนะคะ ทำประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะคะ ถ้าไหว ถ้าไหวไป สิบห้า ได้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดไม่ไหวเลย สิบสอง ก็พอนะคะ ยังไงฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าดูแล้วชอบกดนิดนึงนะ อ่ะ มาค่ะ เซตที่สอง เซตที่สองเป็นแบบง่ายนะคะ ขึ้นมานะคะ ง่ายขึ้นมานิดนึงนะคะ ยันไปค่ะ เอามือยันไว้สองข้างนะคะ คือถ้ามันง่ายจะง่ายกว่าก็คือให้เราเอาสะโพกวางไว้ที่พื้นนะ ถ้ายากคือเรายกสะโพกขึ้นข้างบนเห็นไหมคะ ประมาณนี้ ถีบให้สูงๆค่ะ แล้วก็ถีบให้แรงๆ แล้วก็จังหวะที่ถีบเนี่ยเขม่าท้องให้เยอะค่ะ มันจะโดนตรงเอวหรือว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างนะคะ ทำตัวให้เป็นระนาบนะ เห็นไหม ขึ้นไป ถีบขึ้นแรงๆสิบสอง เซตนะคะ งอหายใจเข้าขึ้นเหยียดถีบไปหายใจออกนะคะ งอหายใจเข้าถีบไปข้างหน้าหายใจออกนะจ๊ะ อ่า คือถ้าเราทำง่ายก็คือให้สะโพกเราอยู่ที่พื้นนะ โอเค มาท่าที่สองของเราค่ะ ให้เรานะคะ เอามือสองข้างยันไว้ที่เสื่อโยคะ แล้วก็ ทำแบบนี้เลย ขึ้นแล้วก็ลงบิดตัวทวิตซ้ายแล้วก็ขวานะคะ ทำทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะคะ ซ้ายแล้วก็ขวาสลับกันจ้ะ อันนี้เซตที่หนึ่งของเรา ขึ้นสวิงแล้วก็ลง ขึ้นปาดไปแล้วก็ลงข้างล่างนะคะ จังหวะที่ยกแขนขึ้นไปข้างบนถึงสูงเนี่ย หายใจเข้าตอนลงหายใจออกนะคะ อ่า ถ้าครบแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนข้างนะคะ เราจะทำสองข้างค่ะ ซ้ายแล้วก็ขวาด้วยกันนะคะ สลับกันไปนะ โอเค มาเริ่ม ไปขึ้นและลง ขึ้นและลงนะคะ ให้มีสเปซนิดนึงนะคะ ระหว่างตัวนะคะ ท่านี้ถ้าเกิดใครมีปัญหาเจ็บข้อมือหรือว่าอะไรไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันเจ็บนะคะ มันอาจจะเจ็บเพราะว่ามันมีการลงน้ำหนักแบบเต็มๆเลยที่ข้อมือนะคะ ก็จะไม่แนะนำนะ ท่านี้ถ้าเกิดใครมีปัญหาข้อมือหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ หรือว่าใครเจ็บนะ ถ้าทำแล้วอาจจะเจ็บได้ค่ะ ยังไงก็ฝากนะคะ ลองไปดูข้อมูลที่เป็นประโยชน์ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ อธิบายว่าเล่นยังไง เล่นกี่วัน คุมอาหารอะไรยังไงนะคะ ดูใต้ล่างรายละเอียดใต้วิดีโอได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากรู้เกี่ยวกับรายละเอียดของวิดีโอนี้นะคะ อ่ะ มาเซตที่สองต่อเลยนะจ๊ะ ท่าเดิม นะจ๊ะ อ่ะ นี่คือแบบง่ายนะจ๊ะ แบบง่ายคือเราจะเอาข้อศอก ไม่ใช่เอาตรงหัวเข่าของเรานะคะ วางไว้ที่เสื่อโยคะค่ะ แล้วก็จังหวะลงให้มือสอดไปที่ใต้ตัวนะคะ จังหวะขึ้นขึ้นให้สุด บิดให้สุดค่ะ แล้วก็เขม่าท้องให้เยอะๆนะคะ ท่านี้ก็โดนกล้ามเนื้อในส่วนของ หน้าท้องด้านข้างเป็นอย่างดี หรือว่าเอวของเรานะคะ นอกจากนี้ยังโดนอะไร ยังโดนกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีการใช้หัวไหล่ในการ นะคะ เคลื่อนไหวนะจ๊ะ เป็นกล้ามเนื้อช่วย อ่ะ โอเค เดี๋ยวทำอีกข้างนึงนะคะ เราจะทำซ้ายขวาสลับกัน อันนี้คือแบบง่าย คือให้พยุงตัวขึ้นมานิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็ขึ้นลงไป หายใจเข้าขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกค่ะ ประมาณ สิบสอง ครั้งนะคะ ท่านี้ไม่ยากค่ะ ถ้าเราเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องมันก็จะโดนนะคะ แต่ถ้าเราไม่เกร็งมันก็จะไม่โดนนะคะ ทำตามเลยค่ะ จัดไป อ่ะ ขึ้นและลงค่ะ ขึ้นและลง ทำวนไปนะคะ หายใจเข้าและออกให้ถูกนะคะ เพราะว่ามันเป็นการช่วยทำให้การออกกำลังกายของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ มาท่าที่สามต่อกันเลยนะจ๊ะ มาท่าที่สามของเราค่ะ ก็ให้เราเอามือสองข้างวางไว้ที่เสื่อโยคะนะคะ ยกตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็อ่ะเอาข้อศอก นะคะ ดันไว้ข้างหนึ่งนะคะ อ่ะ มุมมันก็จะต่ำๆหน่อย เพราะว่าเราข้อศอกยันลงไปนะคะ ที่เสื่อโยคะ แล้วก็ให้บริเวณข้อศอกเนี่ยไปโดนใกล้ๆเคียงกับบริเวณหัวเข่านะคะ หัวเข่าของฝั่งไหนฝั่งเดียวกันค่ะ นะคะ อ่า ทำประมาณนี้นะคะ พยายามทรงตัวให้ได้นะ จริงๆท่านี้ต้องทรงตัวนิดนึงค่ะ ทำสองข้างซ้ายขวาสลับกันนะคะ เอาข้อศอกวางไว้นะจ๊ะ อันนี้แนะนำให้ทำแบบพื้นที่มันค่อนข้างที่จะแบบไม่แข็งจนเกินไปนะ ถ้าเกิดมันแข็งเนี่ย จะทำให้ข้อศอกของเราเจ็บและก็ด้านได้นะคะ เพราะฉะนั้นใช้เสื่อโยคะที่มันนิ่มนิดนึง หรือว่าพื้นอะไรก็ได้ที่มันไม่แข็งจนเกินไปนะคะ ไป ทรงตัวไว้นะคะ ทำทีละข้างนะ เอาข้อศอกยัน แล้วก็ฮึบสไลด์ สไลด์นะคะ พยายามให้ข้อศอกใกล้กับหัวเข่ามากที่สุดค่ะ จังหวะที่งอหายใจเข้าและเขม่าท้อง จังหวะที่เอามือกับเท้าวางที่พื้นให้หายใจออกนะคะ หายใจเข้า จังหวะที่ข้อศอกชนหัวเข่านะคะ โอเค ได้ลืมเขม่าท้อง จังหวะที่งอตัวเข้ามาด้วยนะ มันจะทำให้บีบ กั้นนะคะ บีบแบบโดนบริเวณกล้ามเนื้อหน้าท้องมากๆเลยนะคะ มันจะทำให้กล้ามเนื้อส่วนนี้ใช้เยอะมากๆเลยค่ะ โอเค เราจะทำอีกข้างหนึ่งนะ เชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนเก่งค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำสลับกันนะคะ อีกข้างหนึ่ง เพราะเราต้องเล่นสองข้างถึงจะนับเป็นหนึ่งเซตนะจ๊ะ อ่ะ ทำประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งค่ะ อย่าลืมนะคะ การจะมีเอวที่ข้อนะคะ คือการคุมอาหารด้วย ไม่ใช่อยู่ที่การเล่นอย่างเดียวนะจ๊ะ คุมอาหารไปด้วย ทำตามบ่อยๆ มันก็จะเห็นผลนะจ๊ะ อ่ะ ให้งอ ให้โดนนะคะ ใกล้ที่สุด ใกล้ที่สุดนะคะ หายใจเข้าเขม่าด้วยนะจ๊ะ อ่ายืดและ งอตัวยืดและงอตัวสลับกันไปเลยค่ะ ฮึบหายใจเข้าเขม่าท้องตอนยืดหายใจออก ทำให้ถูกต้องนะคะอย่าทำผิด ที่สำคัญคือการเกร็งหน้าท้องนะคะเกร็งเอาไว้ประจำประจำจะโดนนะคะดีกว่าไม่เกร็งเลยไม่เกร็งเลยนะจ๊ะ มาค่ะท่าสุดท้ายแล้ว ท่าสุดท้ายของเราวันนี้ก็คือ นะจ๊ะ มันจะเอาตัวลงมา เอาตัวลงมาค่ะ แล้วก็เตะไปด้านข้างเห็นไหมเห็นไหมคะ สวิงเหมือนแบบไปด้านข้างเลยเราไม่ได้เตะมาข้างหน้านะเพราะว่ามุมมันต่ำนะจ๊ะเตะไปด้านข้างซ้ายแล้วก็ขวา นะคะ ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งถ้าใครไหวไปไปถึง สิบห้า ครั้งก็ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครฉันรู้สึกว่าโอ้พอแค่นี้แล้วก็แค่สิบสองก็พอค่ะ อ่ะ มาเริ่มเตะไปด้านข้างประมาณสิบสองทีนะคะจังหวะเตะเนี่ยเตะให้สุดเลยจ้ะจังหวะกลับมาขาเราจะไม่แตะที่พื้นนะเราจะค้างไว้นิดนึงมันอารมณ์เหมือนคล้ายท่าแพงอะนะอ่ะแต่ว่ามันแบบใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างจังหวะที่เราเขมวเนี่ยวันนี้ไม่ใช้อุปกรณ์ทั้งสิ้นเลยนะคะเล่นกันแบบสบายๆนะคะสำหรับคนมือใหม่เริ่มต้นก็ได้หรือว่าคนที่อยู่บ้านอะไรเงี้ยไม่มีอุปกรณ์ก็ได้นะคะ ก็เล่นได้หมดเลยขอแค่มีเสื่อโยคะจริงๆจำเป็นนะควรซื้อนะ subscribe นะคะแล้วกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะถ้าชอบวิดีโอของเรากดติดตามพอวิดีโอมาปุ๊บเราจะได้ออกกำลังกายตามกันค่ะแล้วพบกันได้ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์นะจ๊ะยังไงก็ทำตามแล้วก็คุมอาหารเป็นประจำนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้เชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะสู้ๆนะคะทุกคน